สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หมายคลองคลองคลองโรงเข้ครับผมหมายเดิมกับที่เรามาก่อนหน้านู้นนะครับคลองหรือคลองอ้อมใหญ่ที่เรามางวดก่อนนะแต่ว่าชาวบ้านแถวนี้เขาบอกเรียกคลองคลองโรงเข้ครับ ก็วันนี้มีโอกาสก็เลยกลับมาเยี่ยมเยียนอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ก็จัดของเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะเริ่มตกกันในระยะสองเจ็ดครับผมตกเป็นไม้ตายสายที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็น เอ็น ทู Tone ครับตรา King Kong สายเมนก็จะเป็นเบอร์ สองจุดห้า สายหน้าเบอร์ สองจุดศูนย์ ครับ อืม ตะเพียนไซส์ดี เฮ้ยอย่าให้มันสายมันคูดฟัง
โอ้ แม่เจ้า ใหญ่ขนาดนี้เลย
อืม <laughs> กำลังเปิดกล้องเปิดคลิปอยู่คนข้างๆได้ไปครับ ตะเพียนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
เนี่ยนะเนี่ยนะจะ
ตะขอที่เราจะใช้วันนี้ก็จะเป็นจีนุครับเบอร์ ศูนย์จุดแปด ครับจากร้าน Slayer เหมือนกัน ส่วนเหยื่อก็จะเป็นสุมหัววันนี้เพียวๆไม่มีขนมปังปั่นครับแต่ก็จะมีเกี่ยวชิ้นขนมปัง โอเคครับไปเริ่มมองทุ่นกันดีกว่าเราเขาได้ปลาแล้วเรายังไม่ได้วัดเลย
อ๋อ
ไม่เอา กินไปเลย
อะไรนะ
ไม่เอาค่ะกินเลย
เอาแหนมไหม อุ้ย อุ้ยอุ้ย อืม ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ ดูฟองดิ
อ๋อ
เก็บคันหน่อยเก็บคันเก็บคันเก็บคันเดี๋ยวพัน
อืม โอ้อะไรกันเนี่ย
ปลานิล โอ้โหเรียบร้อย
ทำไมขาดอ่ะ
หลุด โอ้โหน่าเสียดายครับใหญ่เลยตัวเมื่อกี้ ใหญ่อ่ะ เห็นตัวเป็นเงาขึ้นมาเมื่อกี้
จะมีวาสนาอีกไหม
อ่า
ค่ะ
มันเป็นมะพร้าวอ่อนเหรอครับ
ขาอ่อน
อืม นี่ครับ ป่าไม่กินเราซื้อมะพร้าวกินตอนนี้ หมดนี้เท่าไหร่นะเนี่ย
ร้อยหนึ่ง
เนี่ยหมดเนี่ยร้อยหนึ่ง
เอา
อ่าปลาไม่กินก็กินมะพร้าวก่อน มันก็เพลินเหมือนกัน <laughs> เอาเพลงเข้ามาร้องเสียหมด
อ๋อ แล้วเราก็ต้องออกตั้งแต่ตีห้าเนาะ
ใช่ กว่าจะมาถึงนี่
กว่าจะได้กินเนาะ
ไข่นี่ไข่
กว่าจะได้กิน
นี่ไข่
เดี๋ยวเก็บให้ดีด้วย
อืมเจาะเอาไปเจาะเอง
โอ้โห
นี่ครับอย่างสวยอ่ะมะพร้าว
แก่มากเลยอ่ะ
กินไปก่อน
อัน
มะพร้าว สดชื่น มา มาตั้งใจตกดีๆ เอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะตัวใหญ่
มันกินตั้งแต่ตอนไหน
ค่ะ คิดว่าตัวใหญ่เลย
เออ กินไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ทุ่นไม่ขยับเลยนะทุ่นไม่มีอาการอะไรเนี่ย
มันเงียบเลยอ่ะ
เออ กินเงียบ จะเอาคันขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อ โถเอ้ย
แสดงว่ามันเริ่มมาแล้วนะ
เริ่มเข้าแล้วปลา นี่ครับปลานิลน้อย
เออเออ
ไม่ให้หลุดหรอก ยิ่ง ไม่ค่อยกินเบ็ดอยู่ แต่
พี่บอกพี่เขาว่าเขา
อืม ของเราฟันแขนแทบหลุดยังไม่กิน เอ้ยยังไม่เข้าเลย
อุ้ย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 อะไรอะ
ปลานิลเอ้ยตะเพียนตะโกกอะ
ตะโกก
ตะเพียน
ตะเพียนอ๋อ
โอ้ใสดีตัวนี้
นี่ อ๋อตัวใหญ่อยู่
เอ้าจะไปไหน
ระวังมันหลุดอีกอ่ะ
เออ โอ้โห คันโค้งเลย โอ
ว้าว้
ตะเพียนไซนี้
พี่แกขนาดนี้ป่ะ
คะ โอ้
แกขนาดนี้ป่ะเนี่ยเนี่ยรู้ว่าเรากำลังดี
เนี่ยขนาดนี้
เอ้าเนี่ย
ขนาดนี้โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
อันนี้กำลังดี
ใช่
ไซส์ปลาตะเพียนครับ เบลอเลย
คะ อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
นะดูไซส์ปลาตะเพียนครับ ไซส์เบลเลอร์เทอร์
หานเลย
อ่า
อุ้ย อะไร ใจคิดว่าตัวใหญ่โถเอ้ย
เป็นปลาหมอคางดำครับตัวนี้หนึ่งตัว
เอาเอาอืม อืม
โอเคครับตอนนี้ฝนตกเราต้องเอา เพราะมันกางร่มไม่ได้ครับกล้องโทรศัพท์เราต้องเอามาใช้เป็นมุมกล้องมุมนี้ไปก่อนนะฮะต้องขออภัยนะด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบมุมกล้องแบบนี้ก็ต้องขออภัยล่วงหน้า พอดีปลามันกำลังเข้าด้วยก็เลย เสียดาย ฝืนตกไปก่อนแป๊บนึงฮะ ต้องหาทุ่นที่ปลายมันใหญ่ๆแบบนี้มา อืมถอนอย่างนี้วัดไม่โดน ไม่รอดครับ ฝนมา
เก็บกล้องมาแล้ว
ปลากิน <laughs> ปลากินไปแล้ว
ใหญ่
ไม่ใหญ่ ตัวแค่นี้ดึงคันลงน้ำ เนี่ยตัวแค่นี้ฮะ ดึงคันพุ่งลงน้ำเลย
อ้าวไม่ใช้ร่มแล้วเหรอ
ไม่ครับ เกะกะ
เออรู้ว่าจะอยู่แล้วไม่ย้ายก็ดีอะ เนาะ
จ้ะ
จะอะไร
ปลาตะเพียนครับตัวนี้
ปลาอะไรอ่ะ ตัวใหญ่อยู่นะ
อืม อืม ตัวนี้ตะเพียน
ลำไปหมดเรือใหญ่สองลำไปหมด
ไปนาตัวเนี้ย นี่เข้าพร้อมมาบอกโมงอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดูบอลจะเตียนเนี่ย
อะไรอ่ะ
หลงนะสิครับเรือใหญ่แน่นๆ
อุ้ยตัวใหญ่
อืม
เออเนื้อก็ดีนะมาปลาดูอ่ะ
อะไรอ่ะอ้วน
ปลานิลนะ
ลงได้ไง
ลงปุ๊บโฉบเลยครับตัวนี้
ตะเพียนมั่ง
ยี่สกอ่ะ
เหรอ
ยี่สกตัวเนี้ย ใช่เลย เก็บคันเดี๋ยวมันวิ่งแล้วเก็บคันเดี๋ยววิ่งแล้ว ใหญ่ครับตัวนี้ ว่าแล้วยี่สก จะวิ่งแล้วเนี่ย โอ้โหเสียดายนะ กล้องติดหน้าอกไม่ได้เห็นมุมสวยๆเลย เอ้ยเอ้ยอย่ามุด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  เดี๋ยวขาด มันจะมุดใต้แพไอ้ใต้ศาลาครับ
หยิบไอ้นี่มาไหม เห็นยังเห็นยัง
ใหญ่อะตัวนี้
ขึ้นนะ ขึ้นนะอย่าให้มุดอย่าให้มุดอย่าให้มุดเธอดึงสายขึ้นมาดิ ดึง
ดึงไม่ได้สาย เราไม่รู้จังหวะเดี๋ยวขาด คือมันตัวใหญ่
เหรอ
เออพอมันมุดเราต้องดึงไม่ให้มันติด
ขึ้นขึ้น
ใต้ศาลา
ขึ้น ขึ้นขึ้นได้แล้วขึ้นเลยขึ้นได้ยัง อะไร ไม่ยอมอ่ะ
สวิงมาสวิงมาสวิงมา โอ้ สะใจเลยตัวนี้ ขาตั้งกล้องอยู่ไหน โอ้โห <laughs> ยี่สกครับ นะฮะตัวนี้เป็นปลายี่สกครับเสียดายมุมกล้องเราไม่ได้ตั้ง อันนี้เท่าไหร่นะฮะสวยๆเลย
ตัวใหญ่อ๋ออันนี้ใหญ่
อืม
ตัวกำลังกำลัง
เดี๋ยวต้องซื้อมุ้งที่เขาทำแดดเดียวอ่ะ ที่มันขายอ่ะ
เอาไปแล่ไปปลาว่านนะ
นี่ครับ มาครับ
ต้องกินเล็กๆอร่อย
นี่ครับ ไหลลงไป ปลาสร้อยตัวนี้ หนึ่งตัว
ไอ้พวกนี้เข้าปลานิลไม่ค่อยมา
มาถอน อย่าหลุดเนี่ย เป็นคางดำโอ้ นี่ครับเป็นหมอคางดำตัวโอ้ดิ้นแรง ดิ้นแรง
ทำไมไม่เอาไอ้นี่จับอ่ะ
อยู่ไหนเอาอยู่นี่
ผ้า
มาจับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องเก็บของกลับบ้านแล้วครับก็ถือว่าสนุกสนานครับวันนี้เจอทุกอย่างเลยครับทั้งลมทั้งฝนช่วงเช้าปลาจะเงียบๆครับที่เรามาตอนแรกก็มากินหลังหลังฝนตกก็เริ่มมีปลากินครับเดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้กันทั้งหมดวันนี้ครับผมว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ เอ้ย ตะกระจึงหนึ่ง แต่ตะเพียนใช้โตอยู่ตะเพียน
โอ้ตัวใหญ่
นี่ครับนี่คือปลาที่ได้ทั้งหมดวันนี้ครับก็จะเป็นปลาตะเพียนแล้วก็ปลานิลหมอคางดำแล้วก็มีโทรฟี่เป็นยี่สกมาหนึ่งตัว โอเคครับก็เหมือนเดิมฮะเราจะคัดเอาเฉพาะที่เราจะกินกลับไปกินครับที่เหลือเราก็จะปล่อยกลับไปเหมือนเดิม ส่วนพวกนี้ก็ ครับเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้แล้วครับ เมนูที่เราทำวันนี้ก็จะเป็นลาบปลาตะเพียนครับ เอาปลาตะเพียนกลับมาสองตัว เอามาลาบครับ แล้วก็ส่วนซี่โครงก้าง ก็เอามาทำเป็นต้มยำต้มซุปครับผมกับ ปลาหมอคางดำที่เอากลับมาด้วยครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไปก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับปลาหมอคางดำก็เลยเอามาทำต้มยำพร้อมกับก้างของปลาตะเพียน กินกับผักกาดขาวโอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ นานาท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วอ้ายแมว <laughs> สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ นานาท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงไอ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> มันไปยุ่งกับขากล้อง โอเค <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ